ตรวจสอบของกลางนะครับกรณีเด็กชายวัยเพียง 14 ปีร่วมลักลอบขนยาบ้า 5,600,000 เม็ดพร้อมกับเร่งจับเพิ่มเติมหลังจากหลบหนีไปได้ครับ คุณผู้ชมครับจากกรณีที่ตำรวจสภ.โหล่งขอดที่จังหวัดเชียงใหม่ได้มีการตั้งจุดตรวจบริเวณถนนสายเชียงใหม่พร้าวอำเภอพร้าวแล้วก็ไปพบรถจักรยานยนต์มีวัยรุ่น2คนใส่ชุดดำขี่ซ้อนท้ายกันมาขับมาจากทางอำเภอพร้าวมุ่งหน้าตัวเมืองเชียงใหม่ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ส่งสัญญาณให้ชะลอเพื่อหยุดและทำการตรวจค้นแต่ว่าคนขับนะครับพยายามเร่งเครื่องหลบหนีแต่รอบแรกเนี่ยไปติดรถยนต์ที่จอดสกัดอยู่บริเวณด่านจึงพยายามหลบหนีต่อไปทางบ้านหลวงทีนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการไล่ติดตามไปนะครับหลังจากนั้นเสียหลักตกข้างทางคนขับเนี่ยวิ่งหลบหนีไปได้ตรวจค้นภายในรถก็ไปพบเยาวชนอายุเพียง 14 ปีอย่างที่บอกแล้วก็มียาบ้ามากถึง 28 กระสอบเนี่ยฮะก็บรรจุเอาไว้เป็นกระสอบกระสอบนะครับมีทั้งหมด 28 กระสอบด้วยกันหรือประมาณกว่า 5,600,000 เม็ดเบื้องต้นเนี่ยเยาวชนอายุ 14 ปียอมรับนะครับว่าได้รับการว่าจ้างจากนายเตี้ยให้นั่งมาในรถด้วยโดยมีค่าจ้างเป็นเงินจำนวน 20,000 บาทนั่นเองครับเนี่ยฮะเขาจ้างเด็กวัยรุ่นอายุ 14 ปีเป็นเด็กผู้ชายนะครับด้วยค่าจ้าง 20,000 บาทให้นั่งมาในรถด้วยแล้วก็มาพร้อมกับยาบ้าเกือบ6 ล้านเม็ดนั่นเองครับ ด้านพลตำรวจโทคีรีศักดิ์ตันตินวชัยผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหรือปส.ท่านกล่าวนะครับว่าพฤติการของผู้ต้องหาที่จับกุมได้ในครั้งนี้มีความเกี่ยวพันกันกับเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการขยายผลแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับก่อนหน้าได้มีการจับกุมสมาชิกในเครือข่ายดังกล่าวมาก่อนแล้วขณะนั้นจับกุมได้พร้อมของกลางกว่า 14 ล้านเม็ดคือก่อนหน้านี้เนี่ยจับได้ 14 ล้านเม็ดนะครับในช่วงสิ้นปี 2566 ที่ผ่านมานี้เองซึ่งก็ได้ของกลางยาบ้ากว่า 6 ล้านเม็ดและก็เมื่อต้นปี 2567 ปีนี้ที่ผ่านมานะครับก็จับกุมได้อีกประมาณ 5 ล้านเม็ดโดยในแต่ละครั้งหลังจากถูกจับกุมได้เครือข่ายดังกล่าวก็มีการเปลี่ยนสมาชิกวนไปเรื่อยๆคือเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะครับหลังจากนี้ก็จะมีการเร่งวางมาตรการเพื่อปฏิบัติการระดมกวาดล้างในห้วงเวลาต่อไป ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ต้องทำการศึกษาเป้าหมายเพิ่มเติมเพื่อทำการอัปเดตข้อมูลตัวละครของแต่ละเครือข่ายอย่างที่บอกนะครับคือแต่ละครั้งเขาก็จะมีการเปลี่ยนสมาชิกวนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นงานยากของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่เหมือนกันนะครับที่จะต้องหาตัวละครของแต่ละเครือข่ายหรือคนที่ร่วมขบวนการอย่างเคสนี้ที่มีผู้ต้องหาบางส่วนที่หลบหนีไปได้
ค่ะ
ก็ต้องมีการตามจับตัวกันต่อไปนะครับซึ่งเครือข่ายยาเสพติดเนี่ยจงใจใช้กลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กและเยาวชนหรือผู้หญิงมาเป็นตัวกลางในการลักลอบขนยาเสพติดเนื่องจากกลุ่มเยาวชนสามารถปลุกปั่นได้ง่ายแล้วก็มีค่าแรงในการจ้างค่อนข้างถูกนั่นเองครับส่วนในกรณีที่มีผู้ต้องหากระทำความผิดเป็นเยาวชนนั้นในขั้นตอนการสอบสวนสืบสวนก็จำเป็นต้องใช้ทางสหวิชาชีพและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนเข้ามาช่วยเหลือดูแลส่วนนี้ร่วมกันนะครับซึ่งก็จะมีการส่งตัวดำเนินคดีภายใน 24 ชั่วโมงโดยย้ำว่าจะขยายผลตามจับผู้ที่รอดจากการจับกุมครั้งนี้ต่อไปนั่นเองครับคือถ้าวิเคราะห์เนี่ยนะครับจากข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้มาซึ่งได้มีการใช้กลุ่มเด็กเยาวชนนะครับเข้ามาเป็นตัวกลางในการร่วมลักลอบขนยาเสพติดนะครับให้เหตุผลก็คือมีค่าแรงในการจ้างค่อนข้างถูกอย่างกรณีล่าสุดนี้เด็กชายอายุ 14 ปีร่วมขนยาบ้าเกือบ 6 ล้านเม็ดค่าจ้างก็คือ 20,000 บาทก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างถูกนะคือถ้าไปเทียบนะฮะกับกลุ่มคนอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะมีการเรียกนะฮะค่าจ้างอยู่ที่ประมาณหลักแสนใช่ไหมครับเพราะว่าจำนวนของยาบ้าเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนั่นก็คือ5,600,000
ใช่ค่ะ
เม็ดนั่นเองครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ คือต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ เขาบอกว่าเยาวชนปลุกปั่นได้ง่าย มันก็แปลว่าเยาวชนเนี่ยมีความหลงเชื่อนะคะสำหรับการหลอกลวงของมิจฉาชีพหรือว่ากลุ่มเนี่ยแหละขบวนการลักลอบขนยาเสพติดที่จะไปจ้างเนี่ยนะคะ
ครับ
มันสามารถแบบหลงเชื่อได้ง่ายนะคะ แล้วก็ค่าแรงอย่างที่คุณอั้นบอกเลยว่ามันถูกกว่า หรือว่าไปใช้ผู้หญิงเนี่ยนะคะ คือบางทีเราไม่แน่ใจว่าข่มขู่หรือเปล่า หรืออาจจะไม่ได้ข่มขู่หรอกก็ยื่นข้อเสนอเรื่องของค่าจ้างให้นะแล้วก็เรื่องของการลักลอบขนยาเสพติดตอนนี้มีเป็นจำนวนมากเลย
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คอยสกัดจับกุมด้วย แล้วก็จากการสืบสวนสอบสวนมาก็ทราบว่าค่าแรงหรือว่าค่าจ้างค่อนข้างจะสูงเหมือนกัน แต่รอบนี้น้องเขาบอกว่าเขาได้แค่ 20,000 บาท
ครับ
นะมันก็อาจจะเยอะสำหรับเด็กวัย 14 ปีนะ หลักหมื่นขนาดนี้นะคะ
นี่แหละนะฮะต้องไปสืบเสาะต่อหลังจากนี้ดูนะครับคุณรันว่าเหตุผลที่เขาไปปลุกปั่นจนทำให้กลุ่มเด็กและเยาวชนเนี่ยยอมตกลงมาร่วมในการลักลอบขนยาเสพติดเนี่ยเขาใช้เหตุผลอะไรบ้างนะครับวิธีการอย่างไรในการไปชักชวนมาที่บอกว่าปลุกปั่นได้ง่ายอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจรวมถึงการใช้ผู้หญิงเป็นตัวกลางอันนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันคือบางทีเนี่ยด้วยความเป็นผู้หญิงนะฮะเวลาที่ผ่านด่านเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะเขาเรียกว่ามีความเกรงใจมากกว่าหรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับหรือนะครับก็ไม่น่าที่จะขนยาเสพติดนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงหน้าตาสะสวยใช่ไหมครับเวลาที่ขับรถไปแล้วก็ผ่านด่านเจ้าหน้าที่ได้มีการเรียกตรวจบางทีเนี่ยก็อาจจะเขาเรียกว่าผ่านด่านไปโดยง่ายมากกว่าผู้ชายนะครับก็เลยนะครับอาจจะมีการว่าจ้างกลุ่มผู้หญิงบางส่วนนะครับมาเป็นขบวนการในการลักลอบขนยาเสพติดด้วยนั่นเองครับ
ค่ะ จริง
คือไอ้เครือข่ายนี้มันทำกันมา เป็นกลุ่มก้อนจริงๆนะแพ็คนี้เป็นหมู่บ้านหนึ่งนะ หมู่บ้านหนึ่งใน เชียงใหม่เนี่ยแถวแม่แตงนี่แหละนะก็มีกลุ่มคนซึ่ง มี ความสัมพันธ์ที่จะติดต่อกับ คนที่ลำเลียงข้ามชายแดนมาเพื่อจะไปรับของ แล้วการใช้งานพวกนี้เนี่ยมันไม่ค่อย มีปัญหานะครับเวลาเขาใช้งานกันแล้วไอ้พวกนี้มันมีความแบบ ไม่หารงานไม่ทำอะไรกับงานนะ ยกเว้นเจอตำรวจเท่านั้นก็กลายเป็นศูนย์ไอ้พวกนี้ก็รวมกลุ่มกันไอ้นี่ไปโดนจับไอ้นี่ก็มาแทน นะเป็นขบวนการอยู่ตรงนี้เครือข่ายนี้ เราก็เฝ้าติดตามมันตลอดนะแต่มันก็ไม่เลิกนะ มันก็ไม่พยายามมันไม่เคยคิดจะเลิกอ่ะ พอไม่คิดจะเลิกเนี่ยมันก็ต้องจับได้เรื่อยๆเพราะว่าคราวนี้เนี่ยเข้ามาอีกเราจับอีก เพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วเราก็จับไปแล้วนะไอ้เครือข่ายนี้ ตอนนั้นมีโกเอ๋อ นะวิจิตรอะไรเนี่ยตอนนี้ก็จับไปแล้ว20ประมาณ14ล้านนะแล้วเมื่อปลายปีก็มีอีก6ล้านต้นปีอีก5ล้านมันก็อยู่ตรงนี้มันก็ไม่เลิกนะซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็จะได้ มีแผนที่จะลง ปฏิบัติการในพื้นที่ในห้วงต่อไปนะฮะ ให้มัน แตกให้ได้อันนี้แล้วก็คือแนวทางที่เราจะแก้ไขตรงนี้นะแต่ว่าก็ต้องดูที่เป้าหมายว่ามีใครเข้ามาเกี่ยวข้องคนใหม่ขึ้นมาบ้างนะแล้วตัวละครเก่าๆอย่างเคสนี้ก็หนีได้ 4-5 คนนะหนีกันไปแต่ว่าเราก็ จะต้องตามจับพวกนี้ต่อไป นะคราวที่แล้วก็มีมันก็หลุดรอดไปได้ไอ้พวกที่หลุดรอดเดี๋ยวก็กลับมาทำ นะมันก็ไม่ได้ทำกันเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ นะคราวนี้เราก็พยายามตัดตอนนะครับตัดตอน ก่อนที่มันจะส่งเข้ามาในพื้นที่ตอนใน ก็กลุ่มนี้รวมๆแล้วผมว่าก็ได้ไปเยอะนะได้ไป20กว่าล้านแล้วดูกันใช่เพราะว่าพอไอ้นี่พักปุ๊บมันก็จะติดต่อ คือไอ้พวกนี้ขน มาวางเฉยๆนะวางเฉยๆแล้วเดี๋ยวก็คนที่สั่งเนี่ยก็จะติดต่อคนมาซื้อพอมีคนมารับ ไอ้พวกนี้ก็มาขนอีกทีนึงเหมือนเดิมนะมันก็ เป็นวงรอบนี้เราก็ตัดตั้งแต่ ตอนแรกเลยนะยังไม่ต้องลำเลียงขึ้นไปอันนี้ก็ ต้องใช้กำลังพอสมควรเยอะนะอุปกรณ์ต่างๆก็จำเป็นต้องใช้ในการ ติดตามนะทางเทคโนโลยีที่เรามีใช่เดี๋ยวนี้มันจะพ่วงเด็กพ่วงผู้หญิงพ่วงอะไรมานะจริงๆว่าจะตบตาไหมแต่ว่า ลักษณะอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของการ ใช้กำลังนะใช้กำลังแล้วไอ้พวกนี้ก็ จ่ายน้อย จ่ายน้อยนะจ่ายน้อยเด็ก นะเสี่ยงมาทำก็จ่ายน้อยไม่ต้องเสียมาก ก็ทุ่นเงินก็ในการสืบสวนสอบสวนเนี่ยขั้นต่อไปเนี่ยเราก็ ใช้สหวิชาชีพเข้ามาช่วยกันแล้วก็เดี๋ยวจะต้องรีบส่งตัวไปดำเนินคดีภายใน24ชั่วโมงนี่แหละ นะเดี๋ยวก็คงเอาตัวไปเลยครับ
ก็มีการขยายผล
ครับ ก็จะตามจับไอ้พวกที่เหลือต่อไปนะและพยายามตีตุ่มนี้ให้แตกให้ได้